เป็นแค่แม่บ้านอ่ะมีสิทธิ์อะไรมาทำเมียกูเจ็บพวกมึงสองตัวเอามันไปตัดนิ้วซะ
ครับ
อย่าปล่อยฉันปล่อย
ไป ที่รัก ผมขอโทษนะครับ ที่ผมดูแลคุณไม่ดีอะ
นี่มันก็เป็นเรื่องแค่เล็กน้อยเองอะ ทำไมต้องทำขนาดนั้นด้วยอะ
เพราะผมรักคุณไง ไม่ว่าใครก็ตาม ที่ทำคุณเจ็บ ผมจะฆ่ามัน
ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่อยากอยู่กับคนโรคจิตแบบคุณแล้วอะ ปล่อยฉันไปเถอะฉันขอร้อง
มุก ผมรักคุณ ผมแค่ทำเพื่อคุณนะ
แต่ฉันไม่ได้ต้องการความรักแบบนี้
แล้วคุณต้องการอะไร
ฉันต้องการหย่า
ฟังไว้เลยนะ ไม่มีวันหรอก สิ่งเดียวที่ทำให้คุณหนีจากผมได้อะ คือความตายแค่นั้นแหละ โอ๊ย
งั้นฉันก็จะตายวันนี้นี่แหละ
มุก พวกมึงตามมา
โอ๊ย โอ๊ย คุณ
คุณ
ช่วยฉันหนีไปทีค่ะคุณขอร้องแล้วค่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะ ขึ้นรถก่อนครับ
คุณช่วยฉันด้วยนะคะ คุณรีบขับไปไกลๆเลยนะคะ
พวกมึงสองคนน่ะ ตามหามุกให้เจอ ถึงจะพลิกแผ่นดินหา ก็ต้องตามหาให้เจอ
ตามหาคุณผู้หญิงให้เจอ เดี๋ยวมารายงานฉันด้วย
คุณหนีผมไม่พ้นหรอกมุก คุณต้องเป็นของผมคนเดียวเท่านั้น
คุณเข้ามาเถอะครับ ที่นี่คุณปลอดภัย
ที่นี่เป็นคลินิกของคุณเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเป็นหมอศัลยกรรมที่นี่ก็ ที่ทำงานผมเองครับ
คุณเป็นหมอศัลยกรรมจริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ ทำไมล่ะครับ
งั้น คุณช่วยศัลยกรรมหน้าให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิครับ แล้ว คุณอยากจะศัลยกรรมส่วนไหนล่ะครับ
ทั้งหน้าเลยค่ะ
ทั้งหน้าเลยเหรอครับ นี่คุณรู้หรือเปล่าครับ ว่าคนที่อยากจะเปลี่ยนใบหน้าตัวเองเนี่ย มีอยู่แค่สองประเภทเท่านั้นนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือ ดาราที่เขาอยากจะดังไวๆ ส่วนประเภทที่สองก็ ฆาตกรที่ อยากจะหนีความผิด ผมแค่ล้อเล่นนะครับ นี่ คุณพูดจริงเหรอ
เพราะแบบนี้แหละค่ะ ฉันเลยอยากจะเปลี่ยนหน้า สามีของฉันเขาทำร้ายร่างกายฉันทุกวัน ขังฉันไว้ในบ้าน เหมือนกับฉันไม่ใช่คน เขาทำเหมือนกับว่าฉันเป็นของเล่น ที่เขาจะทำอะไรก็ได้ ฉันไม่อยากกลับไปหาเขาแล้วอะค่ะ และฉันก็ไม่อยากให้เขาหาฉันเจอด้วยอะ คุณช่วยฉันได้ไหมคะ ช่วยเปลี่ยนหน้าให้ฉันทีได้ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมไปช่วยคุณเอง แล้ว คุณอยากจะ เปลี่ยนหน้าคุณเป็นแบบไหนเหรอครับ
เหมือนผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ เขามีรอยยิ้มที่สวยมากเลยอะค่ะ แถม เขาดูมีความสุขมากเลยนะคะ
ได้สิครับ คุณพร้อมไหมครับ
ค่ะ
นี่ครับ
นี่ ฉัน เป็นผู้หญิงคนนั้นจริงด้วยอ่ะ
ถ้ายังไงคุณพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปหาอะไรมาให้ทานนะ
ค่ะ ผู้หญิงคนนี้กับคุณ
ผู้หญิงในรูปนี้ เขาคือภรรยาผมเองครับ เธอจากผมไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว ด้วยโรคร้าย
ขอโทษนะคะ ฉันขอโทษจริงๆอ่ะ ที่ทำให้คุณต้องลำบากใจทั้งๆที่คุณจะช่วยฉันไว้แท้ๆเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่าเธอคงจะดีใจนะครับ ที่ใบหน้าของเธอ ช่วยชีวิตคุณไว้ คุณมุกครับ คุณไม่ต้องกังวลนะ คุณสามารถใช้ตัวตนของเธอได้เลย เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมกับภรรยาเราสองคนใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะครับ ที่นี่ไม่มีใครรู้จักพวกเรา คุณจะปลอดภัยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันสัญญาค่ะว่าบุญคุณครั้งนี้ฉันจะทดแทนคุณแน่นอนค่ะ
ยังไงก็ ทานข้าวแล้วก็พักผ่อนด้วยนะครับ
คุณนิกคะ พี่ชายคุณนิกนี่เขาเป็นยังไงเหรอคะ
นั่นสิครับ ผมกับพี่ชายเราสองคนไม่ได้เจอกัน น่าจะสัก15 ปีได้แล้วมั้งครับ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขายังจำหน้าผมได้หรือเปล่า ว่าแต่คุณมุกไม่ต้องเกรงนะครับทำตัวตามสบายได้เลย
ค่ะ ไม่นะ
คุณมุก
ไม่ ทำไมต้องเป็นเขาอะ
คุณมุก
คะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
พี่ชายของคุณ คือสามีที่เขาทำร้ายฉันค่ะ
จริงเหรอครับ พี่ชายของผม เขาคือสามีที่ทำร้ายคุณอย่างนั้นเหรอครับ ผมขอโทษนะครับ ถ้าผมรู้แบบนี้ ผมคงไม่ให้คุณสองคนมาเจอกันนะ
สวัสดี ไม่เจอกันนานเลยนะน้องชาย
ขอโทษนะคะฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งค่ะ
พี่ครับ คือว่า วันนี้ภรรยาผมเขาไม่ค่อยสบายนะครับ ไว้ครั้งหน้าผมจะพาเธอมาแนะนำตัวให้พี่รู้จักนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมขอตัวก่อนนะ
อืมได้
นายครับ ตอนนี้พวกเรายังตามหาคุณมุกไม่เจอเลยครับ
หาไม่เจอเหรอ หาไม่เจอก็ไปตามหามาสิวะ ถ้าพวกมึงสองคนหาไม่เจอ กูตัดให้พวกมึงแน่ ไป ฮัลโหล
คุณขนุนรบกวนมาที่โรงพยาบาลหน่อยนะคะ แม่ของคุณไม่ยอมกินข้าวเลยค่ะ
ได้ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ มุก ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ผมจะตามหาคุณให้เจอ ทำไมแม่ไม่กินข้าว จะปล่อยให้ตัวเองตายหรือไง กินซะ ใครตัดเล็บให้แม่ มุกใช่ไหม แม่บอกผมมาเลยนะ มุกอยู่ที่ไหน ไอ้นนท์ไอ้วิทย์ พวกมึงสองคนไปเอากล้องวงจรปิดมา
ครับ นายครับ ผมตรวจสอบดูแล้วครับ ในห้องนี้ไม่มีคุณมุกมาที่นี่ครับ มีแต่ผู้หญิงคนหนึ่งครับ
คิดว่าเปลี่ยนหน้าแล้วฉันจะจำไม่ได้เหรอ คุณหนีผมไม่พ้นหรอกมุก พวกมึงตามกูมา
คุณมุกต้องทานเยอะๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ร่างกายของคุณต้องการพักฟื้น
ขอบคุณนะคะ คุณนี่ดูแลฉันดีมากเลยอะ
มุก
คุณมุกเสียชีวิตแล้วครับ ร่างของคุณมุกอยู่ที่แม่น้ำครับ